นะคะเคยหัดรถแล้วแล้วก็ตอนนั้น
บุคลิกน่าจะขับรถได้
น่าจะขับรถได้กำลังจะขับแล้วค่ะ
หญิงแกร่งหญิงแกร่งสอนเพื่อนเลยนะ
หญิงแกร่งนะคะ ค่ะหญิงแกร่งนะคะเพราะว่า
สอนเพื่อนเลย
ค่ะ
สอนเขาเลย
ค่ะ ฝึกแล้วนะคะแล้วก็สามีก็บอกว่าถ้าดับอีกครั้งหนึ่งลงจากรถนะคะกาญจนานนท์ค่ะ
ไม่ต้องซื้อออโต้เนาะ
ค่ะค่ะเนี่ยค่ะเอาใหม่แล้วค่ะเอาใหม่แล้วค่ะ
เอาใหม่เลย
ค่ะเอาใหม่ค่ะ
<laughs>
วันที่ขับรถหนูพี่จะเล่าให้ฟังนะว่าวันที่ขับรถนะพี่ท้องอยู่3 เดือน ฝนตกสามีหัดให้ทุกอย่างเลยทั้งที่ปัดน้ำฝนทั้งทุกอย่างสอนพร้อมกันหมดเลยค่ะจำเป็นต้องลงจากรถนะคะเพราะว่ารับไม่ได้ นะคะเรื่องจริง
แต่ส่วนใหญ่ถ้าผู้ชายเขาจะสอนไม่ค่อยเป็นนะ
ค่ะ
เป็นผู้หญิง
ค่ะ ก็ถามว่าชีวิตทุกวันนี้ประสบความสำเร็จนะคะ ประสบความสำเร็จนะคะเคยรับผิดชอบในส่วนของงานการเงินทำมาแล้ว3 ปี นะคะหยอกขอลาออกจากการเงินเพราะว่าตื่นขึ้นมาตี 3ต้องขึ้นมานับเงินของโรงเรียนนะคะว่ามัดนี้จ่ายไปเท่าไหร่เราเป็นโรคพะวงอะค่ะ ผมร่วงไปครึ่งหัวนะคะตอนนั้นทำการเงินนะคะหลังเรื่องจริงค่ะเรื่องจริงเรื่องจริงบอกผอว่าลาออกผอไม่ลาออกผอบอกว่าผอค่ะหนูท้องจริงค่ะ แล้วก็ผอก็ยังไม่ให้ลาออกค่ะหนูจะมีลูกพอหลังจากที่ว่าผอไม่ให้ลาออกผอหนูเขียนย้ายหนูได้ย้ายจริงผอบอกว่าเพอเจอร์ นะคะแล้วก็หนูก็เดินตามทางออกมาจากโรงเรียนเป็นคนที่ว่าค่อนข้างที่จะตัดสินใจเด็ดขาดนะคะแล้วก็จะไม่เหลียวหลังนะคะถ้าเดินหน้าแล้วจะไม่เหลียวหลังนะคะนี่คือชีวิตแล้วก็ แบรนด์ของชีวิตนะคะ แบรนด์ของชีวิตดิฉันจะเป็นเหมือนกับนกที่โบยบินอยู่บนท้องฟ้านะคะชีวิตอิสระเสรีสามารถทำสิ่งดีๆเพื่อสังคมบ่มเพาะอุดมการณ์และก็สามารถพัฒนางานให้ก้าวไกลนะคะนี่คือชีวิตขอบคุณค่ะ
อยากอิสระต้องขับรถได้ค่ะ <laughs> ยังคงเน้นค่ะจริงๆมันจะรู้สึกแบบโหไปไหนก็ได้จริงๆหิ้วลูกไปด้วยนะคะ <laughs> ลูกกี่ขวบแล้วคะตอนนี้ อ๋อแสดงว่าใกล้ๆกันเนาะใกล้ๆอันนี้5 ขวบใช่ไหมคะ ของหนูอ๋อเข้าแล้ว ได้ฟังอีกเรื่องราวหนึ่งนะคะหญิงแกร่งยังนึกถึงภาพตอนยีนขาดกับ